สวัสดีครับทุกคน The Frank นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวความรู้สึกหลังดู Cardfight Vanguard ภาค Asia circuit นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ ใครที่แบบอยากแสดงความเห็นก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่ารู้สึกกับภาคนี้ยังไงบ้างนะครับรู้สึกว่ามันสนุกหรือเปล่า เอ่อการเจริญเติบโตของตัวละครนี่เป็นยังไงก็ใครคิดว่ามันต้องเป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับ Cardfight Vanguard ภาค Asia circuit นะครับผมอ่ะงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย Cardfight Vanguard ภาค Asia circuit จะเป็นภาคต่อจาก Cardfight Vanguard ภาคแรก ประเทศไทยนะครับที่นำภาคนี้มาฉายนะครับก็คือช่องเก้าสมทส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือการ์ตูนคลับนั่นเองภาคนี้ไม่ถูกทำเป็น วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี เลยนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม มีจำนวนตอนทั้งหมดสามสิบเก้าตอน ตอนที่หนึ่งของภาคนี้นะครับจะมีเด็กชายปริศนาคนหนึ่งมาที่ร้านการ์ดแคปิตอลเหมือนจะเริ่มเล่นแวนการ์ดแล้วก็ได้มาเจอกับไอจิไอจิก็เลยสอนเด็กคนนี้เล่นแวนการ์ดนั่นเอง เด็กปริศนาคนนี้นะครับเล่น clan โกพาดินซึ่งเป็น clan ที่ไม่เคยมีมาก่อนในภาคแรกเนาะแล้วก็เด็กคนนี้ก็พูดจาแปลกๆกับไอจิบอกว่ายังมี clan รอยัลพาดินอีกเหรอหรือยังมี clan ชาโดว์พาดินอีกเหรอทำให้ไอจิตกใจมากเลยนะครับแล้วก็จากนั้นไอจิก็ได้ถูก warp ไปยังดาวเคในร่างของบลัสเตอร์เบดนั่นเองเด็กปริศนาที่อยู่ในร่างของ unit ของ clan โกพาดินอย่างอัศวินหมาป่าสีเงินเกาโมก็บอกกับไอจิที่อยู่ในร่างบลัสเตอร์เบดว่าตอนนี้ดาวเคกำลังถูกรุกรานโดยวอยเองทำให้ unit ต่างๆเนี่ยมารวมพลังกันเพื่อปกป้องดาวเคจากวอยเองแต่ว่า unit ที่เป็นแกนนำหลักสามตัวอย่างบัสเตอร์เบดบัสเตอร์ดาร์กแล้วก็ดากอนิกโอลอดเนี่ยถูกวอยจับตัวไปนี่เองทำทำให้เรา unit ที่สูญเสียผู้นำไปเนี่ยก็ได้แตกกระจายกันออกไปส่วนไอจิก็ได้กลับมาที่โลกแล้วพบว่า deck รอยัลพาดินของตัวเองเนี่ยหายไปและถูกแทนที่ด้วย deck โกพาดินนั่นเองก็เพราะว่าบัสเตอร์เบดบัสเตอร์ดาร์กแล้วก็ดากอนิกโอลอดหายไปทำให้ deck รอยัลพาดินชาโดว์พาดินแล้วก็คังเอโร่บนโลกนี้ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองและความทรงจำของทุกคนบนโลกก็ถูกเปลี่ยนไปจนหมดทุกคนบนโลกไม่รู้จัก clan รอยัลพาดินไม่รู้จัก clan คังเอโร่แล้วก็ไม่รู้จัก clan ชาโดว์พาดินเลยมีแต่ไอจิที่จำได้ว่ายังมีสาม clan นี้อยู่ส่วนคนที่รู้จักไอจิก็จะรู้ว่าไอจิเนี่ยเล่น clan โกพาดินมาตลอดนั่นเองหลังจากนั้นไอจิก็ไปเจอกับไคแล้วรู้ว่าไคก็ถูกเปลี่ยน clan จากคังเอโร่เป็น clan นารุคามินั่นเอง ไคจำไม่ได้เลยว่าตัวเองนั้นเคยใช้ clan คังเอโร่มาก่อนแต่จำได้ว่าตัวเองนั้นเล่นแต่ clan นารุคามิ ไอจิก็เล่าเรื่องให้ไคฟังแต่ไคก็ไม่เชื่อสักทีเดียวเลยท้าไอจิสู้ด้วยแวนการ์ดนั่นเองแล้วก็ทั้งสองคนก็ได้แข่งกันแล้วไคก็ได้โชว์ skill ที่เรียกว่า Limit Break ที่จะทำงานเมื่อมี สี่ damage ขึ้นไปทำให้ไคเอาชนะไอจิมาได้ หลังจากที่ทั้งคู่แข่งกันเสร็จเนี่ยเด็กปริศนาก็ได้ประกาศว่าจะจัดแข่งแวนการ์ดไฟท์เซอร์กิตนั่นเองทำให้ไอจิตั้งเป้าหมายว่าต้องไปแข่ง แวนการ์ดไฟท์เซอร์กิตได้เพื่อไปพบกับเด็กคนนั้นนั่นเองเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปหารับชมกันนะครับผม เนื้อเรื่อง ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ อยากจะบอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมชอบน้อยที่สุดในสี่ภาคแรกเลยนะครับ ใครที่ชอบภาคนี้มากปิดคลิปตอนนี้ยังทันนะครับ ส่วนใครที่อยากฟังแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ภาค Asia Circuit เนี่ยผมมองว่าเป็นภาคที่หลายอย่างมาดูแปลกมากทั้งเนื้อเรื่อง บทตัวละคร อะไรต่างๆเนี่ย ภาคเนี้ยผมมองว่ามันแปลกหลายจุดมากๆเลยเราไปเริ่มกันทีละเรื่องแล้วกัน เริ่มด้วยการอยู่ไม่ครบของทีม คิว โฟร์ อีกแล้วนะครับ ซึ่งภาคแรกเนี่ย ก็อยู่กันไม่ครบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่แชมป์กันสามคนก็มีไอจิ มีมิสกิ มี เอ่อคามุยใช่ไหม ใครมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะ มาภาค Asia circuit เนี่ยไอเราก็นึกว่าจะได้อยู่กันครบสี่คนที่ไหนได้ ใครแตกแก๊งแล้วนะครับ ไปอยู่กับพวก เอ แอล โฟร์ นะครับ เออ คือเราคิดว่าเราจะได้ดู คิว โฟร์ อยู่กันครบสักครั้งอ่ะ เออ แล้วก็แบบถ้าแข่งสามรอบก็แบ่งกันแข่งอะไรก็ได้ เออ อะไรอย่างงี้นะครับ สรุปไม่ใช่นะครับ งั้นเปลี่ยนชื่อทีมจาก คิว โฟร์ เป็นทีมไม่มีใครดีกว่าไหม เออ ทีมไม่มีใครจริงๆนะ <laughs> เสียดายมากเลยนะครับผม เรื่องที่สองคือเรื่อง costume ชุดต่างๆเนี่ย ผมมองว่า มันไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครอะอย่างไอจิเนี่ย ไอจิปกติมันก็ต้องใส่เสื้อแดงข้างในใช่ไหม แล้วก็ทับด้วยเสื้อนอกอีกทีหนึ่ง แต่ ไอเสื้อขาวที่มันใส่ในภาคสองอะเออ ผมมองว่ามันไม่เข้ากันเลยอะมันน่าจะมีสีอื่นที่แบบตัดกันได้ดีกว่านี้ เออ คิดว่างั้นนะ ส่วนชุดของคามุยผมมองว่าเกือบดีแล้ว ติดตรงที่มันเอาซิปรูดขึ้นขึ้นไปบนแจ็คเก็ตอะถ้ามันถอดออกมาให้เห็นเสื้อข้างในมันน่าจะเท่กว่า เออ พอแบบรูดซิปขึ้นชุดมันดูอึดอัดมากๆเลย ส่วนชุดที่ผมมองว่าเท่มากๆเลยนะ ก็คือชุดของใคร เออ ชุดของภาคนี้มันดูเท่มากนะ เป็นเสื้อสีดำ เสื้อโค้ทสีดำ แล้วก็ใส่เสื้อข้างในเป็นสีเทา เออ มันดูเท่มาก ผมว่าเป็นชุดที่เท่สุดในทุกภาคของที่ขายมันใส่แล้วแหละ เออ แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ใส่แล้วนะ ไปให้ชิออนใส่แทนนะครับผม ถือว่าเป็นชุดที่เท่มาก กลับมาที่ส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ผมมองว่าภาคนี้ทีม คิว โฟร์ ค่อนข้างจะแพ้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพ้แมตช์สำคัญสำคัญด้วยนะครับ ทั้งแพ้ทีม เอส ซี Genius แพ้ เอ แอล โฟร์ ด้วย แล้วก็แพ้ทีม Dead Not ด้วยนะครับผม เออ รู้สึกว่าแพ้เยอะมากนะ มันจะไม่แพ้เยอะได้ไง ของ Limit Break การ์ดที่มี skill Limit Break ของคามุยกับมิสกิอ่ะ กว่าจะออกไปอยู่นู่น บี ที ศูนย์เก้า ซึ่งเป็น ชุด บี ที ปิดของภาค Asia circuit แล้วนะครับ กว่าจะได้เล่น Limit Break นะ ทั้งมิสกิทั้งคามุยอ่ะ คือจบภาคอ่ะ กว่าจะได้เล่น มันจะไม่แพ้ได้ไงอ่ะ เออ ไม่อัพของอะไรให้เลยอ่ะ ผมเลยมองว่าภาคนี้มันแปลก เพราะว่า ทั้งที่คามุยกับมิสกิอ่ะเป็นตัวละครหลักใช่ไหม แต่ไม่มีการ์ดที่มี skill Limit Break ให้ตัวละครหลักเลย แต่ตัวละคร คู่แข่งตัวละครรองๆดันมีการ์ดที่มี skill Limit Break งงไหมเออ ผมมองว่าภาคเนี้ยมันเลยดูแปลกมากเลยนะครับ อีกเรื่องคือผมไม่นึกว่าเลออนมันจะเป็น last boss ผมนึกว่าแบบทาคุโตะหรือใครสักคนนี่แหละ สรุปเป็นเลออนเฉยเลย คือภาคแรกเราเห็นว่าเลนอะ เออ พอเลนเข้ามา เอ้ยไอ้นี่มันดูเก่งจังเลย มันน่าจะเป็น last boss สรุปก็เป็น last boss จริงๆ แต่เลออนอะ ไม่เชิงว่ามันเป็นไม่ได้นะ แต่ว่าราศีความชั่วความแบบว่าความเกรี้ยวกราดมันอาจจะไม่เยอะเท่าเลนไง เออ มันดูแบบไม่ใช่คนจะชั่วอะไรขนาดนั้นนะครับ พอมาแบบว่า เออ ฉันถูกวอยครอบงำนะ เออ มันก็ มันก็ดูชั่วขึ้นมาแต่มันไม่ดูแบบชั่วขนาดนั้นอะงงปะเออมันดูไม่มีราศีความเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นอะมันดูเป็นเพื่อนพระเอกมากกว่านะครับผมเออ ก็เลยมองว่าลาดบอสมันน่าจะดูชั่วดูนิสัยไม่ดีมากกว่านี้นะเลออนมันน่าจะสอบตกเรื่องนี้นะอืมมันดูเป็นคนดีไปมันดูเท่เท่เกินจะเป็นคนไม่ดีอ่ะเออมันดูเป็นคนดีมันหล่อมันเท่อ่ะเออ มาพูดถึง deck ของพระเอกกันบ้างนะอย่างไอจิก็เป็นโกพาดินนะภาคนี้แต่ไม่ใช่ลิเบเรเตอร์ที่ตอนนั้นบัสเตอร์เบดเข้าไปแล้วนะจะเป็นโกพาดินที่จะเป็นอัศวินผสมกับสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับอย่างตัวที่ไอจิใช้เวลาก็คือราชสีห์ผู้เร่าร้อนบอลเอเซลนะมันดูแบบหลุดจากไอจิในภาคแรกไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าไอจิอ่ะภาพจำมันคือเป็นแบบ บัตเตอร์เบดอ่ะเออบัตเตอร์เบดเข้าใจปะเออพอมันเป็น deck นี้มันดู แปลกๆนึงอ่ะมันดูไม่ค่อยเหมาะกับ character ไอจิเท่าไหร่ไอจิมันต้องเล่นพวกอัศวินใส่เกราะขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาคนี้มันเป็นพวกอัศวินสัตว์ซะส่วนใหญ่ไงพวกอเมซอนอะไรเงี้ยเออมันดูไม่ค่อยเหมาะกับไอจิเท่าไหร่เพราะว่าตาม เออมังงะคนใช้ deck โกพลินก็เป็นโคลินเนาะเออพอไอจิมาใช้มันก็ดูแปลกๆนิดนึงอ่ะนะเออมันรู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะตัวละคร มาเรามาพูดถึงตัวละครกันบ้างนะเริ่มต้นที่ไอจิในภาคสองไอจิในภาคสองเนี่ยค่อนข้างมีความเติบโตมากกว่าภาคแรกในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็มีความเข้าใจใน deck ค่อนข้างเร็วมากขึ้นนะครับทั้งที่เป็น deck ที่เพิ่งถูกเปลี่ยนมาด้วยนะครับผมแต่รู้สึกบทมันแปลกๆอย่างนี้ไม่รู้อะรู้สึกว่าแพ้บ่อยเหมือนกันนะทั้งที่ในโลกความจริงผมมองว่าโกพาดินเป็น deck ที่เก่งและสมดุลมากนะณตอนนั้นนะแต่ในเรื่องอะไอจิแพ้บ่อยเหมือนกันงงมากนะครับผมอืมเสียดายไม่รู้ว่าบทบังคับให้แพ้หรือยังไงนะแต่ deck มันเก่งมากเลยนะเว้ยแต่ไอจิทำแพ้อืม แต่ไอจิก็ถือว่าเป็นคนที่มีการพัฒนามากขึ้นนะเพราะว่าพอจบภาคสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจะเก่งที่สุดในซีซั่นแล้วแหละนะตอนนั้นนะเออเก่งระดับโลกเลยอะ คนต่อมานะครับไคโทชิกิไคในภาคสองเนี่ยบทจะน้อยกว่าภาคแรกค่อนข้างมากเพราะว่าแตกแก๊งไงไปอยู่ เอ แอล โฟร์ ไงอืมก็เลยไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ ทั้งเรื่องในภาคสองเนี่ยแข่งประมาณ สี่ครั้งเองเท่าที่เห็นนะครับแข่งกับไอจิครั้งหนึ่งคามุยครั้งหนึ่ง ไข่เคียวครั้งหนึ่งแล้วก็เลออนครั้งหนึ่งสี่ครั้งเองอ่ะสามสิบกว่าตอนออกสี่ครั้งเออบทโคตรน้อยเลยนะครับผม แต่ก็รู้สึกว่ามีความติดแอคไม่รู้ทั้งที่อยู่กับไอจิก็ได้แท้นะแต่ดันแบบว่าฉันน่ะจะไปตามทางของฉันเองอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออแล้วก็ไปอยู่ เอ แอล โฟร์ เฉยเลยทั้งที่อยู่กับไอจิน่าจะดีกว่านะมันน่าจะช่วยทีมได้มากกว่าเออ ทำไมวะงงมากบทภาคนี้งงมากนะ คือผู้กำกับกลัวทีม คิว โฟร์ มันเก่งไปหรือไงถ้ามีไอจิกับใครก็คือมัน win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือไงไม่รู้เหมือนกันแต่เรื่องความเก่งก็ใครก็มันก็เก่งอยู่แล้วนะไม่ต้องมีอะไรพูดถึงมากฝีมือก็พอตัวเหมือนเดิมนะครับเก่งเท่เหมือนเดิมนะครับผม คนต่อมาโทคุระมิสกิมิสกิในภาคนี้แพ้บ่อยเหมือนกันเพราะว่า deck ไม่ได้อัพเลยอ่ะไม่ได้อัพแบบไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะเออ บทแกงมาก คือแบบทุกคนเปลี่ยนตัวใหม่เล่นกันหมด มิสกิเล่นซึคุโยมิเหมือนเดิม โอ้โห แบบ ผู้กำกับคุณเขียนบทคุณต้องการอะไรครับเนี่ย คุณไม่อัป deck ให้ นางเอกผมหน่อยครับ เออ งงมากนะ แล้วก็พอเข้าช่วงกลางเรื่อง นึกว่าจะมี deck ใหม่ สรุปกลับไปเล่นสกาเลตวิทโอ้โห ไม่ไหว เออ คือทุกคนมี deck ใหม่กันหมด มิสกิกลับไปเล่น deck เดิม แล้วก็เก่ากว่าเดิมอีก โอ้โห หัวจะปวดมากๆ กว่าจะได้เล่น Limit Break ก็คือนู่น ท้ายเรื่องนู่น โอ้โห คือแพ้เยอะมาก ผมว่าแพ้เยอะที่สุดใน ในสี่ภาคแรกแล้ว โอ้โห แพ้แบบยับเยินมากๆเลยนะครับ แทบไม่ชนะใครเลย และความจำดีของมิสกิในภาคนั้นผมมองว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่า มี Limit Break เข้ามาไงทำให้หลาย deck มันเร็วมากขึ้นทำให้การใช้ความทรงจำที่ดีเนี่ย มันค่อนข้างไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหลายๆ deck มันเร็วขึ้นไง เออ มันเลย มันเลยเรียงกองไม่ทันแล้วของซึคุโยมิไง เออ ก็เลยแพ้ไปตามระเบียบนะครับผม แต่ภาคนี้ก็น่ารักเหมือนเดิมนะ ชุดก็ให้ด้วยนะครับผม คนต่อมาคาสึรากิคามุย คามุยในภาคนี้ผมบอกได้คำเดียวว่า นายทำดีที่สุดแล้วนะครับ คามุยก็ไม่มี Limit Break ใช้ยันเกือบท้ายๆเรื่องเหมือนกันนะครับกว่าจะใช้ก็ท้ายๆเรื่องเลยนะครับ แต่ก็ฝืนมาจนได้นะครับ ด้วย deck สัตว์เทวะกับไลเซอร์นะครับ น่าจะคนที่แพ้น้อยที่สุดในทีมแล้วแหละนะครับผม อืม ก็เป็นแพ้แมตช์สำคัญสำคัญซะมากกว่านะครับผม อืม ก็ถือว่านายทำดีที่สุดแล้วเพื่อนนะ ฝีมือก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับผม คนต่อมาซูซึงาโมริเรน เรนในภาคนี้ผมมองว่า ดูแปลกที่สุดในทุกภาคแล้ว เพราะว่ามันมีความเรียบร้อยเกินไป ปกติเรนมันจะมีแบบความแบบ กึ่งกึ่งชั่วกึ่งดีรวมกันอ่ะเออแต่ภาคนี้ความแบบว่าเกรี้ยวกราดมันรู้สึกหายไปเพราะไม่รู้เพราะว่า Shadow Paladin หายไปหรือเปล่าไม่รู้เออดูกลายเป็นคนแบบสงบคนสนุกไปเลยอ่ะเป็นคนขายฮาไปเลยนะในภาคนี้ อารมณ์เหมือนแบบว่าเลนก่อนโดนไซโคเรียครอบงำประมาณนะ ดูหลุด character ไปนิดหนึ่งนะเออก็เลยรู้สึกว่าดูแล้วจั๊กจี้ไปหนึ่งแล้ว พูดครับด้วยนะเออแปลกมากเลยนะแล้วใช้ตัวแทนตัวเองว่าผมด้วยเออดูก็ดูตลกดีเหมือนกันนะเหมือนภาคนี้เน้นขายฮาอย่างเดียวนะไม่ค่อยแข่งแข่งครั้งเดียวมั้งที่แบบเห็นแบบชนะคือชนะจีนั่นเองเนี่ย เออรู้สึกมันหลุด character ไปหน่อยเออเสียดายมากน่าจะมีความเกรี้ยวกราดความดุร้ายมากกว่านี้คนต่อมานะครับโซริวเลออน last boss ของเรื่องโอ้โห มันเป็น last boss ไม่ได้เลออนมันเป็นไม่ได้ความเกรี้ยวกราดมันไม่ได้ มันดูแบบมันดูเป็นคนเท่อะมันดูแบบมันไม่น่าเป็น last boss ได้อะมันดูเท่เกินไปอะเออผมมองว่างั้นนะความเกรี้ยวกราดมันไม่พอมันมันเทียบกับเลนไม่ได้เลยนะครับผมแล้วตัว deck เป็นอะไรคอฟอร์ส deck ยุติธรรม deck แห่งความยุติธรรมดันมาเป็น last boss ได้ไงวะเออ deck มันเป็น deck ทะเล deck น้ำอ่ะมันดูมันไม่ได้ดูชั่วดูแบบว่า เออ deck deck ที่แบบว่าเป็น last boss มันก็ต้องแบบเป็นปีศาจเป็นความมืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่เป็น deck กองทัพเรือเป็น last boss เออ แค่เห็นก็แค่คิดก็ไม่ได้แล้วอะเออ แต่ว่าถือว่าเป็นคนที่เท่มากนะ แต่ว่าไม่เหมาะกับการเป็น last boss ขนาดนั้นฝีมือก็เก่งเลยอะเก่งมากเลยนะตัว deck ก็เท่ด้วยนะ แต่มันเป็น last boss ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้จริงๆอะ ระบบการเล่น มาไหนๆบ่นไปเยอะมาพูดถึงเรื่องที่ชอบมากๆในภาคนี้นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Limit Break นะครับผม skill ที่ทำงานเมื่อมี สี่ damage ขึ้นไปนะครับ คือมันเหมือนเป็นรากฐานความสามารถใหม่ๆ ของแวนการ์ดเลยนะครับผมเหมือนเป็นรากฐานเลย หลังจากนั้นคือความวิบัติเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นคือแต่ละ deck นี่ โอ พี มากนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นแห่งความวิบัติเลยนะครับผม เพราะว่าพอมี Limit Break เข้ามาเนี่ยทำให้หลาย deck เนี่ย cost ที่ใช้เนี่ยจะลดลงจากภาคแรกค่อนข้างเยอะนะ แล้ว skill ก็จะมีความเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับผมคือ up skill แล้วก็ลด cost ที่ต้องใช้ลงเยอะมากเลยทำให้การเล่นสนุกขึ้น แล้วก็ คิดมากขึ้นด้วยนั่นเองนะมันเลยสนุกมากเลยนะแล้วก็เราจะกักกัก dam แข่งกันนะเพื่อจะไม่ใช้คู่แข่งใช้ limit break นั่นเองนะเออมันก็ดูสนุกดีนะครับผมเป็นระบบที่ผมชอบมากๆเลยนะครับของแวนการ์ดนะ limit break เนี่ยโอ้โห พูดแล้วคิดถึงแล้วอยากกลับไปเล่นมากเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวความรู้สึกหลังดู Cardfight Vanguard ภาค Asia circuit นะครับ ภาคนี้อยากจะบอกว่าไม่ถูกใจหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แต่ระบบการเล่นผมชอบมากเลย ขอให้คะแนนภาคนี้ที่ หก เต็ม สิบ คะแนน ใครที่คิดว่าภาคนี้ มีอะไรดีก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบภาคนี้มาก หรือไม่ชื่นชอบอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ให้คะแนนภาคนี้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม สิบ อันดับคราวหน้านะครับ เป็น สิบ อันดับ unit ที่ผมชอบสุดใน Cardfight Vanguard ภาค Asia circuit ยังไงก็ รอรับชมได้เลยนะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The Frank ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย